สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ 12 กันยา 68 นะครับ พามาชมรถเข้าใหม่คันนะครับ คันนี้คือ Yamaha Dragstar 400 Classic นะครับ เอกสารสรรพสามิตรายละเอียดสภาพรถตัวรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ ก่อนอื่นให้ดูทรงรถก่อนนะ คือคันนี้ผมเข้าใจว่าเจ้าของเขาจัดทรงเป็นเหมือนออกชิคาโน่นะครับแฮนด์โหน กระจกไว้ข้างล่าง บังโคลนหลังอมล้อนิดๆนะครับ แต่ว่ายังใส่ท่อเดิมอยู่ แต่ว่าทรงรถค่อนข้างดีนะ ให้ดูทรงรถก่อน นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดรอบคันกันครับ แฮนด์จะแบบกระดกกระดกงอนๆนิดนึงตามสไตล์ชิคาโน่นะครับ คันนี้คือ Yamaha Dragstar 400 Classic นะครับ ใช้เพลาไม่มีโซ่สเตอร์ นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับ มีมาเท่าไหร่ก็หมด นะครับ คือพอมันตัดโซ่สเตอร์ออกตัดหม้อน้ำออกนะครับ มันก็ดูแลง่าย นะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบ ของคนที่เลือกเล่น drag นะครับ ว่าหนึ่งเขาขี้เกียจไปวุ่นวายกับรถหม้อน้ำนะครับ เขาขี้เกียจไปเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์ดูโซ่ดูสเตอร์อะไรเงี้ย เขาก็เลยเลือกเล่น drag กัน นะครับ ด้านนี้ก็หล่อนะ คือคันนี้ผมเห็นทรงผมก็ชอบนะครับ แต่บางคนถ้าใครไม่ชอบแฮนด์โหนก็จะไม่ชอบเลย นะครับ แต่ผมอยากเสนอคือไม่ชอบมันเปลี่ยนได้ นะครับ บางคนเข้าใจว่าบางทีโอ๊ยเราไม่อยากเป็นลิงผมคือความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน คือเจ้าของรถคนที่ทำคันนี้มาเนี่ยเขาชอบ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราซื้อไปเราติดเรื่องแฮนด์เรื่องอะไรเงี้ย เราสามารถเปลี่ยนเป็นแฮนด์แบบเราได้นะครับ นะ แต่อันเนี้ยคือเขาเปลี่ยนแฮนด์เขาต้องเปลี่ยนสาย นะครับเขาก็เปลี่ยนมาให้หมดแล้วแหละนะ ถ้าใครชอบทรงรถอยากไปใส่เขาควายอยากไปใส่แฮนด์เดิมได้หมดนะครับ หล่ออยู่นะครับ คือบางคนเห็นแฮนด์อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมนั่งให้ดู เลยบางคนแบบโหโหเป็นลิงเลยพี่ มันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะ เนี่ยเรามานั่งเนี่ยดูแขนผมเดี๋ยวผมโหนที่ไหนล่ะ นะมันก็เท่ากับไหล่เราแหละ เนี่ยแขนก็คือถ้าเรายืดตึงมันก็ไม่ได้สูงกว่าไหล่เราหรอกคือถ้าโหนคือนู่นคุณต้องอย่างงุ้นมันขึ้นไปข้างบน ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้อันนี้คือโหนนี่ไม่ใช่นะ อยากคือไม่ชอบก็เปลี่ยนได้นะครับผมเข้าใจบางทีคนไม่ชอบเนี่ยก็แค่เปลี่ยนแฮนด์ นะครับแต่เปลี่ยนแฮนด์เนี่ยสายมันยาว นะถ้าเราเป็นแฮนด์ยกนิดนึงก็ยังได้แต่ถ้าเป็นใส่แฮนด์เตี้ยสายมันก็จะเกะกะเพราะว่าสายเขาถูกดีไซน์มาให้ใส่แฮนด์โหน นะถ้าใครไม่ชอบเปลี่ยนได้ ผมบอกไว้ก่อนเพราะมันจะมีคนบอกไม่ชอบแฮนด์โหนเลยอย่างเงี้ยจะโดนเจอประจำ นะครับมันเปลี่ยนได้เอาให้ตัวรถคุณชอบก่อนที่เหลือคุณไปรถมันเป็นอะไรมันเปลี่ยนได้หมดนะโอเค เพราะผมต้องโดนคำถามแน่ๆเลยพี่ผมไม่ชอบแฮนด์ มีคนบอกผมแน่ๆเลยคันนี้ แต่ถ้าใครชอบก็คือชอบเลยนะครับ อ่ะเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันคันนี้สีสวยนะ ดำดำเงา นะครับ ปั๊มเบรกอะไรก็ยังดูใหม่นะครับขอบล้อก็โอเค นะครับก่อนอื่น มันคือรถเก่า20 ปีขึ้นนะ ผมบอกเพื่อนๆทุกคนก่อนนะมันไม่ใช่รถใหม่นะครับ ท่านนึกภาพท่านซื้อรถเก่า20 ปีก่อน นะครับบางคนแบบเอาเนี้ยบเลยก็ ตรงๆผมแนะนำไล่ไปเล่นรถใหม่ นะครับคืออันนี้รถเก่า20 ปีต้องเข้าใจด้วยนะโอเคมาดูต่อ นะครับ ยาง IRC ลายไฟนะครับดอกเต็มนะ นี่ขนยางยังอยู่เลย ไม่มีเปื่อยด้วยนะครับยางก็ค่อนข้างใหม่ บังโคลนสีสวยนะครับข้างหน้าที่หุ้มโช้คเดิมไฟหน้าเดิมไฟเลี้ยวเดิมมีกันล้มติดตั้งเพิ่มมาให้ แฮนด์โหน14 นิ้วกระจกลงล่างนะครับ ปลอกแฮนด์ แต่งนะ ไล่มาดูต่อนี่มีกันล้มนะครับ ไม่ได้ให้มาจากโรงงานนะต้องซื้อเพิ่มนะไปซื้อแยกก็ 2-3 พันนะครับ นะไฟเลี้ยวเดิมไฟเลี้ยวเดิมจากกลางๆนี้ เลนโคมส้มนะครับ โครเมียมสภาพค่อนข้างดีนะครับท่อเดิมมีผ่ามาแล้วพักเท้าอันใหญ่หน้าหลังนะครับของแต่งนะ นี่ให้ดูสภาพโครเมียมเครื่องแห้งๆเลยครับ ไม่มีหยดเยิ้มนะ ชุดสี สวย นะครับ ชุดสีเขาน่าจะทำมาแล้วครับดูก็รู้ว่ามันเงาผิดปกติ นะน่าจะมีทำมารอบนึงแล้ว นะครับ นี่ปลอกแฮนด์แต่งนะครับมีแบบที่รองอุ้งมือตรงนี้ด้วยเวลากดก็จะบึ้นบึ้นนี่ ก็เข้าท่าอยู่นะ กระจกมีให้ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ เบาะมีการเสริมมานิดนึงนะครับสังเกตว่าจะหนาของเดิมของเดิมมันจะเว้าเลยอันนี้มีการนั่งสบายดีนะครับ ท่อเดิม คิ้วโครเมียมสวยบังโคลนหลังชุดสีสวยไม่มีตำหนิเลย ไฟท้ายเดิมนะครับไฟเลี้ยวเดิมโคมส้มที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ครบปกติชอบหายนะตัวนี้ ครับ นี่ชุดสีสวยนะครับ ตัวเพลาสะอาดล้อสะอาด นะครับคิ้วโครเมียมสะอาด เครื่องสะอาดนะครับไม่มีหยดเยิ้ม ชุดสีถัง คันนี้เครื่องดีครับ สตาร์ทง่ายทีเดียวติดนะครับจอดไว้ 2-3 วันทีเดียวก็ติดนะครับ อาจจะมีตอนแรกมีเบิ้ลคันเร่งนิดนึงนะครับนอกนั้นก็ติดตลอด นะ ก่อนไปฟังเสียงเครื่องตำหนินะครับ ตำหนิเป็นตามกาลเวลาแล้วกันนะครับรถอายุ 20 ปีขึ้น นะครับแต่โดยรวมผมถือว่าหล่อทรงผมถือว่าดี ถ้าใครชอบนะ นี่ โครเมียมมีการเก็บสภาพมาแล้วด้วย เนี่ยมีลองเห็นไหม แต่ว่าอาจจะมีแบบรอยด่างๆบ้างก็คือเก็บมานานแล้วแหละแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าสวย ชุดสีเงานะครับไม่มีตำหนิอะไรชุดสี อ่ะโอเคมาฟังเสียงเครื่องครับ กุญแจแดกผมจะบอกระเบิดนะกระดกตูดแล้วบิดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าบิดเงี้ยมันจะไม่ติดนะต้องกระดกมันนิดนึง นะครับ กด off run มันจะได้ยินเสียงปั๊มติ๊กนะแต่อันนี้คือปกติถ้ารถจอดแล้วกด off run ปั๊มติ๊กเงียบแสดงปั๊มติ๊กพังนะ ต้องได้ยินเสียงแตกๆๆนะครับสตาร์ทครับ เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะ มาดูระบบไฟกันหน่อยครับ ไฟหน้านะสูงต่ำนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวหลัง แดก400แดก1,100มีไฟฉุกเฉินมาให้นะครับ เปิดตรงนี้นะ ลองเบิ้ลดู นี่นะ คือถ้าเครื่องมันร้อนแล้วสตาร์ทง่ายนะครับกดไม่ต้องบิดคันเร่ง เดี๋ยวเราบิดไปเลย เป็นไงบ้างครับ โดยรวมก็หล่ออยู่นะ สังเกตบังโคลนหลังนะครับ มันจะเตี้ยกว่า ถ้าเป็นโช้คเดิมมันจะไม่อมนะ อันนี้น่าจะเป็นใส่แบบโหลดมานิดนึงนะครับ รายละเอียดคันนี้นะครับ Yamaha Dragstar 400 Classic เอกสารสรรพสามิตนะครับ ราคาอยู่ที่ 67,000 บาทนะครับ ราคานี้อยู่ไม่ไกลจัดส่งฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม คำว่าไม่ไกลไม่เกิน 200 กิโลนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ถ้าเกินนิดหน่อยก็ไม่คิดหรอกครับ ไหวเท่าไหร่โทรมาคุยกันนะครับ ที่ร้านใจดีครับ ถ้าให้ได้ก็ให้นะครับ Drag 400 Classic นะครับ 67,000 สรรพสามิตสนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ